ผ่าน ดีไปซื้อตามกันได้ อันนี้หลุดเชียร์ วันก่อนนั่งไถช้อปปิ้งออนไลน์อยู่คุณผู้ชม Lazada ไปเห็นหูฟังอันนึงมา โอ้โห หน้าตามดูดีมาก นี่นดุดเตรียมมาให้ละนะคะ นี่เลย ไปสืบมามันชื่อยี่ห้อว่า Wiresto อะไรสักอย่างนี่แหละคุณผู้ชม ซึ่งนดุดเนี่ยสั่งมาจากเป็น global collection global collection เนี่ยมันจะเป็นของเมืองนอกนะคะ แล้วคุณผู้ชมดูนี่นะ ราคามันถูกมาก100 กว่าบาท โอ้โห แล้วดูหน้าตามันดูน่าซื้อไหมน่าซื้อเนาะ นี่ดูดิ โอ้โห มันดูน่าซื้อมากเลยอ่ะ แบบ โอ้โห สวยงามอ่ะ ออกแบบมาแบบ โอ้โห วิ้งวับเลยนะคะ มีสีเขียว สีม่วง สีชมพูอะไรเงี้ย โอ้โห คุณดูดิ ทำแบบน่าซื้อมาก แน่นอน เราก็เลยสั่งมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไป
面白い明るいかわいいモダン。StepGeek。
เนื่องจากว่านดุจเนี่ยไม่ได้เป็นแบบคนที่อยู่ในคล่ำวอร์ดในวงการหูฟังขนาดนั้น ก็เลยอาจจะไม่แน่ใจนะคะว่าตัวนี้มันเป็นการทำเลียนแบบอะไรแบรนด์ไหนหรือเปล่า แต่หน้าตามันคล้ายๆพวก QCY พวก KZ ที่ดุจเคยรีวิวเลยอะมาในแนวนี้แหละ คล้ายๆทำตัวคล้ายๆ in-ear monitor นะคะ แต่หูฟังมันก็จะทรงประมาณนี้มันจะมาบอกว่าเหมือนกันหมด มันก็คงพูดยากหน่อย คราวนี้เลยสั่งมาหลายสีมากจำไม่ได้แล้วมีสีอะไรบ้าง มี 3 สีแล้วสั่งมานะคะ สีแรกก่อนเลยคือกล่องผลิตภัณฑ์หน้าตาแบบนี้ แล้วก็มีตัวเลขด้วย กล่องผลิตภัณฑ์แบบโอเคโอเค ใส่กล่องนี้มาเหรอ คือถ้าเทียบกันนะกับพวก QCY ออก QCY ก็ประมาณนี้ แต่ถ้า KZ เนี่ยมันจะมีแพ็กเกจจิ้งใช่ไหมดูจะไม่ผิด ไม่ได้รีวิวนานแล้ว แต่ KZ นี่ดูชอบมาก เสียงแบบดีมากเลย แต่ QCY นี่ก็ดีนะ อันนึงไม่ถึง100แบบโอ้เสียงแบบเวอร์วังอลังการมากนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าแกะแล้วเป็นยังไงบ้าง แกะมาปุ๊บ หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าสีมันตรงปกหรือเปล่า เอาอันนี้พูดตรงๆนะแล้วดูจำได้แล้วดูสั่งสีมาโอ้นี่สีดำว่ะ สวยป่ะ นี่คือหน้าตามัน เฮ้ย ดูตรงปกอยู่นะ สวยงาม เฮ้ย ดูดี สวยงาม อันนี้สีดำนะ ดูสวยเลยอะนะคะ แล้วก็สายเนี่ย มันทำมาเหมือนเป็นสายถัก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สายถัก มันเป็นแค่สายปกติ แต่ว่าทำลายออกมาคล้ายๆกับเหมือนสายถัก แต่มันก็ไม่เหมือน Kevlar นะ แต่ราคาประมาณนี้พี่จะเอาอะไรนักหนา อ๋อ มีรีโมทด้วยว่าเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่มนะ ก็เป็น small talk ได้ด้วยนะเนี่ย เพราะมีไมโครโฟนด้วยว่ะ เจ๋งนะคะ แล้วก็อันนี้ ก็จะมีนี่ อันนี้ก็มาแบบแจ็ค3ขีดแบบนี้นะ โอเคนะคะ อ่ะ อันนี้เราก็ให้ดูแล้วว่าสีดำหน้าตามันนี้ อีกอันนึงที่สั่งมา อันนี้น่าจะสีชมพู เดี๋ยวมาดูกันว่าสีชมพูจะสวยไหม โอ้โห ยังเล่นทุกวัน เล่นแบบนี้ทุกวัน คนก็เบื่อ พี่เล่นอะไร พี่เป็นอะไรนะ ย่า มาดูกัน ไม่ใช่ เอ้ยโอ้ย ซ่อนไว้ก่อนเลยอะสวยว่ะอย่างน่ารักเลยอะ ให้ดูโอ้เป็นไงหน้าตาน่ารักเนาะน่ารักว่ะแล้วแบบเอ้ยมันสวยว่ะแล้วก็ตรงข้างในเนี่ย มันดูไม่มีอะไรเลยเนาะ <laughs> หูฟังข้างในมันดูไม่มีอะไรเลยอะโปร่งๆแบบ ไม่มีอะไรเลยอะแบบไม่มีอะไรในนี้เลยที่มันดูพิเศษนะคะธรรมดามากแล้วก็อันนี้เนี่ยสายจะเป็นแบบใสๆนะคะแต่ว่ามันมีอันนึงที่นดุจเนี่ยนะคะให้ทีมงานไป burn เอาไว้แล้วเป็นเวลา หลายเป็นร้อยชั่วโมงนะคะหลายวันแล้วอันนี้จริงๆเราได้มาหลายวันแล้ว อันเนี้ยถูกใจสุดเพราะเราแกะออกมาแบบสีดีมากนะคะนี่คือสีม่วงนี่ม่วงฟ้าแบบนี้เลยดูดิสวยป่ะสวยใช่ไหมอันเนี้ยม่วงฟ้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสายถักมานะแต่มันไม่ได้ถักมาดีมากอ่ะเขาเรียกสายถักใช่ไหมแบบเนี้ยเออใช่อันนี้ไม่เหมือนอันอื่นว่ะคุณผู้ชมอันนี้มันเหมือนมันเป็นสายถักอ่ะโอเค ตอนนี้ที่ได้มาแน่ๆล่ะก็คือ3อันนี้เนี่ย สวยทุกอัน ไม่ว่าเป็นสีดำสีชมพูหรือว่าสีม่วงๆเนี่ยคือดูดีหมดดูดีมีชาติตระกูลหมดนะคะแต่เดี๋ยวเราจะทดลองฟังเสียงกันซึ่ง3รุ่นนี้มันเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดมันแค่คนละสีเพียงแต่หูฟังอันนี้มันผ่านการ burn มาแล้วเรียบร้อยนะคะเราทดสอบโดยโทรศัพท์ที่มีรูเสียบหูฟัง 3.5 นั่นก็คือ Samsung Galaxy S10 Plus ของนดุจนั่นเอง <laughs> รุ่นอื่นๆนี้ตัดออกหมดแล้วใช่ไหมนะคะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วว่าเสียงเป็นอย่างไรเพราะว่าเราให้ทีมงานนั้นไป burn หูฟังไว้แล้วนะคะเต็มรูปแบบมา ดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงอย่างแรกนะคะวิธีการใส่ก็ฮัลโหลไมโครโฟนอยู่ไหมเนี่ย โอเคด้วยความที่เป็น in-ear มันก็จะคล้องหูหน่อยนะคะแล้วก็ แข็งๆหน่อยคือตัวจุกยางไม่ค่อยรู้สึกนุ่มนวลมากสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ใส่แล้วรู้สึกกระชับหูในระดับสัก 70% แต่ว่านี่ยังไม่ได้เปลี่ยนจุกยางนะ โอ้แต่ใส่แล้วเจ็บหูนิดนึงว่ะอย่างเงี้ยของมันไม่ค่อยมีราคามันก็จะประมาณนี้นะคะเอาละเราจะลองฟังเพลงแล้วคุณผู้ชม โว้ บ้าบอ ว้าว โอ้โห เฮ้ย เสียงกริ้งเลยอะเคลียร์แบบเคลียร์นะคะ140 บาทอะ เฮ้ยเสียงอย่างเคลียร์ปกติเนี่ยหูฟังในราคาที่ไม่แพงเนี่ย มันจะมาแบบเบสแนวแนวแบบเสียงทุ้มๆเบสใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้เคลียร์แบบใสกริ้งเลยอะแบบนี่ในขณะที่เราไปนักดนตรีนะบอกก่อนว่า เฮ้ย ได้เลยอะเสียงใสกริ้งเลยจริงๆฟังใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ เฮ้ยเสียงเคลียร์กริ้งเลยอะ เสียงเคลียร์มากแล้วก็โปร่งมากด้วยนะคะความรู้สึกที่ โหโคตรรู้สึกดีเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบแนวแบบอยากได้เบสแบบร็อกหน่อยนะเราบอกเลยว่าอันนี้มันไม่ได้ร็อกนะคะไม่ใช่หูฟังแนวร็อกแต่เป็นหูฟังแนวที่แบบ ป๊อปนี่ได้ 100% เลยนะคะแล้วก็พวกแบบอะคูสติกนี่ได้เลยนะดูฟังเพลงญี่ปุ่นอยู่เมื่อกี้นะคะไปลองฟังกันดูนะ Pretender นะคะ ของโคบะโซโล่นะนี่เขาก็จะไปทำ cover ไว้ไปลองฟังดูเสียงเคลียร์มากแต่พอเราไปฟังเพลงแบบพวกเพลงร็อกปุ๊บเนี่ยนะคะก็ยังฟังได้ดีอยู่แต่ว่าเบสมัน ไม่หนักอะเบสมันไม่หนักเพราะว่า มันไม่ได้แบบไม่ใช่หูฟังแนวเบสเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความเคลียร์ใสนะเรา confirm เลยว่ามันเคลียร์ใสมากเสียง mid ดีมากเสียง treble ก็ดีมากเลยถ้าถามว่าจ่าย140 บาทไม่มีคำว่าไม่คุ้ม10เต็ม10สวยงามดีมากแต่ประเด็นคือเราไม่รู้นี่สิว่าไอ้หูฟังเนี่ยมันไปลอกใครมาหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่มีความรู้เลยแต่เมื่อกี้เราเห็นแวบๆใน Lazada เขาจะมีเป็น Official Brand ด้วยนะสำหรับตัวเนี้ยยี่ห้อเนี้ยยี่ห้ออะไรนะลืมละยี่ห้อ Wiresto นะคะ Wiresto มีตัวของ Official Brand ด้วยว่ะเป็น Flagship Store เลยนะ โอ้น่าจะไม่ใช่ของก๊อปแล้วแหละคุณผู้ชมนี่มันแบบ จริงจังแล้ว นี่มันจริงจังแล้วคุณผู้ชมเนี่ยมันจริงจังแล้วนะนี่แบบเป็นร้านของ LazMall แบบอย่างเป็นทางการแล้วแบบหูฟังเยอะมากนะคะแล้วก็แบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าแบบอันเนี้ย140 บาทแล้วประทับใจนะเดี๋ยวดูจะลองสั่งหลายๆอย่างมาคือประทับใจมากเลยนะอันนี้ดูให้10เต็ม10เลยกับหูฟังราคา140 บาทเนี่ย เฮ้ยเสียงดีแบบดีเวอร์วังมากจริงๆอันนี้มีบลูทูธมี True Wireless ด้วยยังไม่ได้ลองนะจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบรนด์อย่างเงี้ยนดุจชอบยี่ห้อ Havit มากที่สุดที่ดุจเคยรีวิวไว้ในช่องนดุจเองเนี่ยที่ไม่ใช่ stepgeek อะไรนะ Step Production ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะคะ work มากเลยอ่ะอันเนี้ยยี่ห้อ Wiresto นี่คือแบบโหเสียงโคตรดีเลยอะแบบ เคลียร์ใสมากจริงๆเราอยากให้คุณเนี่ยได้ฟังจริงเดี๋ยวเราจะทดสอบไมโครโฟน นะ ให้กันดูว่าแบบsmall talk มันใช้งานได้หรือเปล่าด้วยแล้วก็แบบเสียงเป็นยังไง มีโทรเข้ามาเรียบร้อยอ่ะกดรับสายได้ฮัลโหล เสียงเป็นไงบ้างเสียงดีปะ
เสียงชัดฟังชัดมากเลย
ชัดมากเลยใช่ปะชัดกว่าตอนที่เราใช้ True Wireless ด้วยใช่ปะ
ใช่ ชัดกว่าตอนที่ใช้ True Wireless
ไอตัวหูฟังไร้สายอะที่เราเคยทดสอบกันอะไอจำได้ไอซัมซุงของปลอมอะ
ของคราวที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้ชัดชัดมากอะฟังแบบเป็นคำไม่มีเสียงแทรกไม่
ไม่มีเลยใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่
140 บาท
โอ้เสียงดีมากนี่ชัดเสียงชัดมากฟังแบบออกเป็นคำคำเลย
โหนี่คือแบบดีมากเลยนะนี่คือใจร้ายกับ แบรนด์อื่นมาก140 บาทอะเสียงขนาดนี้ โอเคโอเคขอบคุณแอดมินมาก
ครับผม
โหเป็นไงคุณผู้ชมนี่แอดมิน confirm มาเองเลยนะว่าเสียงดีมากมากเลยทีเดียวเมื่อกี้เราอัดเสียงเอาไว้นะคะเราเนี่ยทำการอัดเสียงเอาไว้เรียบร้อยแล้วเสียงดีปะ หู
เสียงชัดฟังชัดมากเลย
เนี่ยนี่คือเสียงเมื่อกี้ที่เราชัดมากเลยใช่ปะชัดกว่าตอนที่เราใช้ True Wireless ด้วยใช่ปะ
ใช่ ชัดกว่าตอนที่ใช้ True Wireless
ไอตัวหูฟังไร้โหเสียงอย่างชัดอะนี่อัดมาเมื่อกี้คือแบบ โห อ่ะตบมือให้ เสียงโคตรดีเลยนะใครที่แบบต้องการแบบ คือถ้าเกิดดูหนังมันอาจจะไม่แบบตึงมากนะแต่ถ้าเกิดฟังเพลงแบบแนวเคลียร์ใสๆนะเราเชียร์เลย10 เต็ม 10เสียงโคตรดีเลยจริงๆแบบเสียงดีมากแล้วก็ไมโครโฟนเองก็หวังผลได้แล้วเนี่ยมัน140 บาทแล้วคุณแบบแค่ใส่ แจ็ค 3.5 เสียงเข้าไปถ้าเกิดคุณมีงบน้อยนะคะหูฟังมีสายเนี่ยยังไงเสียงมันก็ดีกว่าหูฟังไร้สายอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอันยืนยันนะคะว่ายี่ห้อนี้ผ่าน ดีไปซื้อตามกันได้อันนี้ดุดเชียร์นะคะเดี๋ยวได้ดุดทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็แล้วกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องลำลากันเพียงเท่านี้หวังว่าวันนี้คุณจะได้หูฟังดีๆไปลองฟังดูสักอันหนึ่งเชื่อนะดุดว่ามันดีจริงๆ140 บาทเสียงโคตรดีเลยนะเดี๋ยวดูคือจะต้องดูประวัติการซื้อก่อนเพราะตอนนี้ Lazada นี่แอปพลิเคชันเอาตรงมาแอบเด๋อๆกันดูประวัติสั่งซื้อแบบเต็มรูปแบบไม่ค่อยได้มันจะต้องไปดูไอ้ตรงที่มันแบบต้องรีวิวอ่ะไม่งั้นกดไปปุ๊บมันก็จะบอกว่า Internet Error อะไรก็ไม่รู้นะคะแอปนี่เมื่อไหร่จะแก้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เนี่ย Wiresto เนี่ยสีชมพูแชมเปญสั่งมานะคะเอาไป5ดาวให้5ดาวจริงๆเดี๋ยวกดยืนยันให้ด้วย อ้าวไม่มา เสียงอย่างดี โอ้โหเรียบร้อยนะนี่เดี๋ยว SSD ปลอมเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าโดนเจอกันแน่นะคะ คือแบบว่า โอ้โห เสียงโคตรดีเลยอะแบบ ให้ความรู้สึกที่แบบเราใช้คำว่าประทับใจแบบมากๆจริงๆอ่ะเชื่อว่าทุกคนจะได้หูฟังดีๆไปใช้กันไปอุดหนุนกันถ้าเกิดว่ามันดีอย่างนี้เราก็เชียร์ชี้เป้าให้เต็มที่เต็มรูปแบบเลยละกันแต่ถ้าเกิดมันเป็นของก๊อปใครมาอะไรเงี้ยก็บอกนดุดได้นะครับนดุดก็ไม่รู้แต่ว่าอันเนี้ยเสียงมันดีจริงๆในราคา140 บาทสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะต้องกดด้วยนะจ๊ะรอบหน้ามีอะไรเจ๋งๆมาให้ดูอีกแน่นอนนะคะอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะถ้าเกิดกดไลค์คอมเมนต์กันบ่อยๆแบบนี้เราก็จะได้เจอกันบ่อยๆหวังว่าทุกคนจะสนุกกับ stepgeek ยุคใหม่นะคะลาฟันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมินาไซค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย